อยากรู้ไหมครับว่าสีที่คาดท่อเหล็กกัลวาไนซ์สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลืองเนี่ยมีความหมายอย่างไรสำหรับท่อกัลวาไนซ์หรือท่อประปาเนี่ยก็คือท่อเหล็กดำ ซึ่งเราไปผ่านกระบวนการชุบที่เราเรียกว่ากัลวาไนซ์หรือสังกะสี การเคลือบสังกะสีหรือกัลวาไนซ์เนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำโดนกับเนื้อเหล็ก ถ้าเกิดว่าน้ำโดนกับเนื้อเหล็กเนี่ยจะเกิดปฏิกิริยาที่เราเรียกว่าสนิมเกิดขึ้น สีที่คาดเนี่ยเป็นเรื่องของความหนา ท่อที่มีความหนามากที่สุดเนี่ยจะคาดด้วยสีแดง เหมาะสำหรับท่อส่งน้ำชลประทาน ท่อส่งน้ำที่อยู่ใต้ถนนที่ต้องรับแรงเยอะๆสำหรับท่อสีน้ำเงินเนี่ยก็คือมีความหนาปานกลาง เหมาะสำหรับใช้ในงานประปา งานระบายน้ำทิ้ง สีเหลืองเนี่ยเป็นท่อที่บางที่สุด อาจจะใช้เป็นท่อระบายน้ำทิ้งในอาคาร บางครั้งเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ อย่างเช่นโครงเต็นท์ ท่อที่ทำสตาร์ฟเกลียวได้ก็คือท่อคาดสีเหลืองคาดสีน้ำเงินคำว่าสตาร์ฟเกลียวก็คือการทำให้เป็นเกลียวเพื่อเอาไปใช้ในการต่อท่อ ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์เท่าไหร่ครับ อย่าลืมนะครับ สั่งเหล็กครั้งใด คิดถึง เค แอล Steel Center ครบทุกไซส์ทุกขนาดสามารถขอใบเสนอทางไลน์ได้เลย และช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ